ชีวิตถูกลิขิตไว้แล้ว แค่เดินตลาดยังดังค้างฟ้าได้ เปิดตัว ห้า ดาราตัวท็อป เข้าวงการเพราะความบังเอิญ อ่านแล้วยังแทบไม่เชื่อ หนึ่ง สมาร์ท กฤษฎา ซึ่งมีเหตุการณ์บังเอิญสุดๆให้ได้เล่นละคร ขณะเจ้าตัวทำงานอยู่ ผู้จัดละคร ดาหทัยรัตน์ ได้ทำการยกกองละครมาถ่ายที่บริษัทที่เจ้าตัวทำงานอยู่ จนได้ก้าวเข้ามาเล่นละครเรื่องกุหลาบสีดำเป็นเรื่องแรก ผลงานการกำกับโดยอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง อันดับสอง เจมมา พระเอกตี เข้าวงการจากการชักชวนของเอสุภชัย โดยทั้งคู่บังเอิญเจอกัน ครั้งแรกที่ห้างสรรพสินค้าในฮ่องกง เรียกว่าบังเอิญไกลจริงๆ ไปช็อปอยู่แท้ๆ ผู้จัดการเอก็ผลักดันให้หนุ่มเจมเข้าประกวดเดอะสตาร์เจ็ด จากนั้นก็โด่งดังในซีรีส์สุดฮอต สุภาพบุรุษจุฑาเทพ สาม แอน ทองประสม โอกาสในการเข้ามาในวงการ เรียกว่าบังเอิญที่สุดในวัยเด็ก แอนส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติไปสมัครบัตรสมาชิก ไฟว์ Star เพื่อหวังจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการดูภาพยนตร์ แต่เมื่อ ไฟว์ Star ได้เห็นรูปถ่ายของแอนจึงเรียกมา test หน้ากล้อง จากนั้นก็โด่งดังในการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก โก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะ ซึ่งตอนนั้นเธออายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น อันดับสี่ นีโน่ เมทนี ก่อนที่จะเห็นนีโน่ เมทนี ในบทบาทพิธีกร และนักแสดงรุ่นเก่าอย่างทุกวันนี้ เรียกได้ว่าบังเอิญสุดๆ เข้าวงการมาด้วยการรับส่งนางแบบสาวคนหนึ่งที่แอบคบกัน แต่บังเอิญวันนั้นนายแบบไม่มาตามนัด บก.เห็นแวว จึงเรียกมาถ่ายแทน เรียกว่าเป็นใบเบิกทางให้โลดแล่นในวงการอยู่ในทุกวันนี้จริงๆ อันดับห้า มด ณปภัช ปิดท้ายที่อดีตนักร้องสาว ชีวิตก่อนเป็นศิลปิน ถือเป็นอะไรที่ไม่ทันตั้งตัว สุดจะบังเอิญ เพราะได้ไปเรียนร้องเพลงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในคลาสร้องเพลงดังกล่าว ค่ายกำลังหาศิลปิน เพื่อเป็นดูโอกับสาวโฟ ก็ได้เจอสาวมด และเห็นแวว จึงตัดสินใจให้เป็นคู่ดูโอกัน และนี่ก็คือ ห้า ดาราตัวท็อป ที่จับพลัดจับผลูได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง อย่างบังเอิญโดยไม่ทันตั้งตัวค่ะ